เอาอยู่ไสก็ได้เดี๋ยวนี้ ขาดตัวเดียว
เกือบรวย อาชีพใหม่เลยเนี่ย อาชีพใหม่ อาชีพใหม่ขายกล้วยทอด มันทอด รวยคักๆ บัดนี้ ไอดาเคยแจกสูตรไปละรอบหนึ่ง แต่ว่ามันดนมาแล้ว บางคนก็บอกว่าหาคลิปบ่เห็น แต่ไอดาเริ่มต้นเมื่อ 2 ปีก่อนนะจ๊ะ ง่ายๆ แป้งของเฮาก็มีแป้งข้าวเจ้า 400 กรัม แล้วก็ผงฟูหนึ่งซองประมาณ 10 กรัม เสร็จแล้วก็ใส่เกลือบ่วงน้อยหนึ่ง บ่วงชา บ่วงอันกาแฟนะเนาะจ๊ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลฝุ่น แล้วก็ใส่มะพร้าวฝุ่น เสร็จแล้วสุดท้าย สุดท้ายที่แบบว่าพลาดไม่ได้ ก็คือใส่น้ำเปรีเย น้ำโซดานะคะ น้ำโซดานี่เวลาเฮาใส่หน่อยๆ มันจะเป็นแป้งหนาๆ เนาะ เวลาเฮาใส่ให้มันเหลวๆ นิดนึงแบบนี้ มันจะติดแป้งนิดๆ นะจ๊ะ บางคนชอบหนาๆ ก็ใส่น้ำน้อยเนาะ แป้งมันก็จะติดหลาย ถ้าเฮาบ่มักหลาย เฮาก็ใส่แป้ง ละลายแป้งให้มันเหลวหน่อยหนึ่ง แล้วแป้งก็จะติดหน่อย สีดำๆ หั่นบ่แม่นไหม้เด้อพี่น้อง มันเป็นมันม่วงจ้ะนะคะ มื้อนี้ทอดมัน มันมีมันสีม่วง สีส้ม สีขาว เฮ็ดผสมกันไปเนาะจ้ะ ทอดเป็นถาดเป็นถาด แล้วก็สามารถยกไปงานเลี้ยงได้เลย สบายมาก พี่น้องลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อ ง่ายๆ ง่ายๆ ถ้าเฮ็ดบ่ได้คอมเมนต์มาเด้อจ้ะ อ้อ เกือบลืม บักงาเด้อ ต้องเทงาลงไปหลายๆ ให้มันหอมๆ เด้อจ้ะพี่น้อง เรื่องความหวานนี่เฮาปรุงตามใจชอบเลย ถ้าเฮาสิเฮ็ดทอดกล้วย เฮาบ่ต้องใส่หวาน เพราะว่ากล้วยมันหวานแล้วเนาะ หรือว่าถ้าเป็นกล้วยแขกหั่น กล้วยของแขกหั่นนะ ที่มาจากประเทศแขกหน่วยใหญ่ๆ แข็งๆ น่ะ อันนั้นมันจะบ่หวาน เฮาก็เติมน้ำตาล ความหวานนี่เฮาตามใจชอบ มักหวานใส่ เฮาก็ใส่น้ำตาลหลายก็เท่านั้นเอง บ่ได้มีหยังยากพี่น้อง แต่ว่าหลังจากหั้นมันขึ้นอยู่นำกันเทคนิคกับการทอดเนาะจ้ะ การทอด การคลุกแป้ง การนั่นการนี่ แต่ว่าเฮาฝึกฝนเรื่อยๆ แล้วมันจะออกมาสวยงามนะคะ เวลาเฮาทอดขึ้นมาแบบ มันบ่อมน้ำมันเด้อ ถ้ามันอมน้ำมัน มันก็ถือว่ามันบ่โอเคเนาะ น้ำมันนี่เฮาต้องเบิ่งไฟว่าบ่ให้มันแฮงหลาย และก็บ่อ่อนหลาย ไม่งั้นมันจะไหม้ก่อนสุกเด้พี่น้อง นั่นล่ะจ้ะ ทุกคนที่แบบว่าเฮ็ดขนมเป็นนี่ ทุกคนต้องเฮ็ดได้เนาะจ้ะ ง่ายๆ สบายๆ บ่มีหยังยาก บ่ต้องไปเสียเงินซื้อเพิ่น เฮ็ดกินเอง ถ้าไม่ได้คอมเมนต์มานะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วก็พรุ่งนี้เจอกันจ้ะพี่น้อง พรุ่งนี้งานวัดเจอกับไอดานะคะ ไอดาแม่ค้ากล้วยแขก อู้ย อาชีพใหม่บัดนี้แหละพี่น้องเอ้ย อย่าลืมมาอุดหนุนกันเด้อบัดนี้เด้อ นี่ไอดาจิพาเฮ็ดกล้วยแขก พบกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า